เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการเมืองไทยดีดีวันนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาที่พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดมุกดาหารค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูเรื่องของการลงทุนในภาคธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องของยางพาราจะเป็นอย่างไรติดตามกับรายการเมืองไทยดีดีในวันนี้ค่ะ จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดที่อยู่ติดริมโขงค่ะมีเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศเวียดนามทั้งยังมีเส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศด้วยปัจจัยหลักๆทางด้านภูมิศาสตร์เส้นทางการค้ามีจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกหรือ East West Economic Corridor ที่เชื่อมต่อ สี่ ประเทศค่ะได้แก่เมียนมาไทย สปป.ลาวและเวียดนามและด้วยการเชื่อมโยงระหว่างประเทศนี้จึงทำให้นักลงทุนมองเห็นโอกาสทางการค้าที่จังหวัดมุกดาหารนำมาสู่การลงทุนในพื้นที่มากขึ้นค่ะ
จังหวัดมุกดาหารนะฮะเป็นจังหวัด ชายแดนภาคอีสานที่มีศักยภาพสูงนะครับแล้วก็ มีชัยภูมิที่ดีโดยเฉพาะเรื่อง โลจิสติกนะครับ รัฐบาลจึงกำหนดให้จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับก็ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดมุกดาหารเนี่ย ก็จะมีอยู่สามอำเภอ คืออำเภอว่านใหญ่ อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอดอนตาลซึ่งติดลำน้ำโขงนะครับสำหรับอำเภอเมืองมุกดาหารเนี่ยก็จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเป็นด่าน ทางบก นะครับ ที่มีมูลค่าการค้า ทั้งนำเข้าและส่งออกเนี่ยสูง มากที่สุด ในภาคอีสานนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง ประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยนะฮะประสบปัญหา การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ มูลค่าการนำเข้าและส่งออก ของ ในด่านมุกดาหารที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเนี่ย ไม่ได้ลดน้อยลงนะครับกลับเพิ่มขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยของเรามีมูลค่านำเข้าและส่งออกเนี่ย สองแสนสองหมื่น ล้าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามหมื่น ล้าน นะครับเป็น สองแสนห้าหมื่น ล้านนะครับอันนี้ทั้งนำเข้าและส่งออกนั่นแสดงให้เห็นว่า จังหวัดมุกดาหารนะฮะมีศักยภาพแล้วก็มีชัยภูมิที่ดีในด้านโลจิสติกนะครับทาง ผู้ประกอบการค้าก็เลยเลือก ที่จะออกช่องทางมุกดาหารไม่ว่า ทั่วประเทศนะฮะทางลาวทางลาวทางจีนทางเวียดนามก็เข้ามาทางนี้ส่งไปถึง แหลมฉบังเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ศักยภาพที่ดีของจังหวัดมุกดาหารทีนี้มาถึงเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะฮะที่ทางรัฐบาล ได้กำหนดให้ จังหวัดมุกดาหารเนี่ยสร้างนิคม อุตสาหกรรมนะฮะในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า ไร่นะครับทางธนารักษ์ เจ้าของเรื่องนะฮะก็ได้ดำเนินการ ตามนโยบายของรัฐบาลไปแล้วนะฮะก็ได้มีการเชิญชวนให้ นักลงทุนนะฮะเข้ามาประมูลพื้นที่เพื่อดำเนินการนะฮะอันนี้ก็ขอฝากนะฮะทางนักลงทุนทุกท่านนะฮะ ขอเรียนว่าทาง จังหวัดมุกดาหารเนี่ย บรรยากาศในการลงทุนเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะศักยภาพในการขนส่งสินค้านะครับถนนหนทางดีนะฮะผู้คนดีอาหารดีนะฮะโดยเฉพาะปลาแม่น้ำนี่อร่อยมากเพราะนั้นขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับในการประมูลรอบหน้านะฮะก็คิดว่าคงมีผู้สนใจเข้ามา อย่างมากมายนะครับ
ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่นับว่ามีความสำคัญในประเทศไทย และด้วยพื้นที่ที่จังหวัดมุกดาหารนั้นมีปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ที่น่าลงทุน ยางพาราจึงเป็นผลิตผลที่นักลงทุนมองเห็นการดำเนินการในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร บริษัท เอ็น เทค Polymer จำกัดก็เป็นบริษัทที่นิวมองว่ามีการเข้ามาลงทุนทางด้านยางพาราในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารหลายปีค่ะที่ทั้งการเป็นต้นน้ำกลางน้ำและเป็น partner ส่งออกยางพาราของจังหวัดมุกดาหารให้แก่บริษัทผลิตยางชั้นนำในระดับโลกทั้งในและต่างประเทศบริษัท เอ็น เทค Polymer จำกัดเป็นบริษัทซึ่งได้มีการร่วมทุนในยุโรปที่ บี โอ ไอ อนุมัติให้เป็นบริษัทแปรรูปและส่งออกยางธรรมชาติที่มีงานวิจัยที่มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องซึ่งมีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมค่ะโดยนิวจะลองไปติดตามการบริหารจัดการและการสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่และนำผลผลิตที่มีสู่การส่งออกได้อย่างยั่งยืนกันค่ะบริษัท เอ็น เทค Polymer จำกัดได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบ รวม สิบ กว่าปีที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหารเพื่อมาสร้างความแตกต่างและสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมยางธรรมชาติแล้วนำให้เกิดการนำไปสู่เป้าหมายของบริษัทก็คือการสร้างวัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพของบริษัทค่ะเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าซึ่งความยั่งยืนที่เป็นกุญแจสำคัญของบริษัท เอ็น เทค นี้ก็คือการเป็นโรงงานที่สะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็จะเป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในชุมชนในจังหวัดมุกดาหารต่อไปค่ะ
จริงๆแล้วบริษัทเรามาจากทางใต้นะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ดูว่าในในภาคอีสานเนี่ย เห็นหลายๆท่านบอกว่าปลูกยางไม่ขึ้น นะครับเพราะว่าดินมันแห้งแล้งดินไม่เหมาะสมนะครับเราก็เลยมาสำรวจดูซิว่าแถวนี้มีการปลูกยางพื้นที่ปลูกยางเยอะไหมนะครับก็ปรากฏว่าก็ไม่มีปลูกไม่เยอะแต่ช่วงนั้นรัฐบาลก็ในในยุคนั้นก็ส่งเสริมนะครับก็ยังพอมี ศักยภาพนะครับก็ เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้เราก็เลยมาที่มาที่ภูมิภาคนี้แล้วมาดูทดสอบสภาพดินนะครับแล้วเราก็พบว่าดินมันก็แค่ขาดเฉพาะธาตุไนโตรเจน นะครับเราก็เลยมีวิธีการในการที่จะไปฟื้นฟูดินนะครับโดยการเอาพืชตระกูลถั่วเช่นพูราเลียเนี่ยไปปลูกเพื่อให้ไนโตรเจนจากมันแต่ต้องทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งปีก็จะสามารถปลูกยางได้นะครับปัจจัยแรกเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยและการเติบโตของยางพารานี้ได้ น้ำก็เพียงพอเพราะว่ามาดูปริมาณน้ำฝนที่จังหวัดมุกดาหารแล้วเนี่ยก็คือว่าที่ก็เพียงพอต่อ การที่ต้นยางจะโตครับด้วยภูมิสภาพภูมิประเทศเองนะครับก็ดูแล้วก็อยู่ริมโขง ฝนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมาเองเนี่ยเรามาดูตัวเลข จี พี พี ของจังหวัดมุกดาหารก็เป็นเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับก็อยู่สิบปีที่แล้วที่ผมมาลงทุนเนี่ยก็อยู่ อันดับรั้งท้ายจากสาม นะครับของประเทศ จี ดี พี ก็คิดว่าเราอยากจะเข้ามาพัฒนาจังหวัด นะครับให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นประชาชนในจังหวัดมุกดาหารรายได้และจะได้มีรายได้มากขึ้นนะครับก็เลยเข้ามา ในการที่จะเพิ่มเงินหมุนเวียนให้กับจังหวัดให้มากขึ้นนะครับและเพิ่มการจ้างงานการสร้างอาชีพนะครับต่างๆด้วย แล้วก็อย่างที่สามนะครับก็คือเราอยากจะเข้ามาเพื่อที่จะ ดูเราก็เข้ามาดูในเรื่องของการส่งออก นะครับการส่งออกเองเนี่ยเราก็ดู East West Economic Corridor นะครับที่เชื่อมระหว่างพม่าไทยลาวเวียดนามนะครับก็เส้นนี้คิดว่าค่าขนส่งกับระยะทางน่าจะถูกเพราะว่าจากที่นี่ออกไปเวียดนามประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจากมุกดาหารไปท่าเรือแหลมฉบังที่เราขนส่งกันประจำนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลก็ เอาไปมาณปัจจุบันนี้ การขนส่งไปแหลมฉบังเนี่ย ก็ยังถูกกว่าการขนส่งออกไปทางเวียดนาม นะครับอันนี้ปัจจัยที่สามนะครับปัจจัยที่สี่เองเนี่ยคือ เราก็อยากจะให้มาสร้างให้อีสานเป็นอีสานเขียว ครับแต่ก่อนนี้เนี่ยตอนที่ตอนสมัยเด็กๆหรือตอนสมัยที่คุณพ่อผมอยู่ทางใต้เนี่ย image ภาพของทางอีสานที่ออกไปเนี่ยจะเห็นว่าจะแห้งแล้งดินจะแตกน้ำจะขาดแคลนใช่ไหมครับเราก็อยากจะมาสร้างให้มีพืชยืนต้น นะครับก็ยางพาราก็เป็นพืชยืนต้นที่ ที่ดีอย่างหนึ่ง
หากปัจจัยหลักๆของการมาลงทุนในจังหวัดมุกดาหารของนักธุรกิจคือปัจจัยด้านการเชื่อมโยงระหว่างประเทศแล้วจังหวัดมุกดาหารก็นับว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นต่อทางด้านธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำดินภูมิศาสตร์รวมถึงแรงงานที่บริษัท เอ็น เทค ได้มองเห็นถึงโอกาสทางด้านธุรกิจที่จะเติบโตต่อไปได้สำหรับการจ้างงานการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่นั้นทางบริษัทก็ได้มีการจ้างงานมากถึง สี่ร้อย คนและสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนให้กับชาวบ้านให้มีรายได้จากการปลูกยางพาราและส่งให้กับโรงงานทำให้ช่องทางตลาดของชุมชนมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อปัจจัยทุกอย่างเอื้ออำนวยต่อการมาลงทุนแล้วการดำเนินการที่จะสามารถสร้างความยั่งยืนต่อธุรกิจต่อไปได้ก็คือการพัฒนาทั้งการมีเทคโนโลยีขั้นสูงและมีโรงงานผลิตที่ทันสมัยประกอบกับนวัตกรรมใหม่ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาทำให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าและการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยได้ดีค่ะ
ไปท่องเที่ยวให้สนุกใน
บริษัท เอ็น เทค ของเราก็มีนโยบายในเรื่องของความยั่งยืน เพื่อที่จะให้ มีเขาเรียกว่า ซี เอส วี เป็นการ share value คือการแชร์ มูลค่าร่วมกันในสังคมนะครับเราก็มีนโยบายในฐานะของกลางน้ำที่มีความรับผิดชอบต่อต้นน้ำด้วย ในการในการที่เราจะมาสร้าง มูลค่าเพิ่มร่วมกันหมายความว่าให้เทคนิคในการปลูกให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็ไม่คิดค่าค่า consultation fee ก็คือไม่คิดค่าปรึกษานะครับเพราะเราก็ต้องปรึกษา ต้นน้ำและต้นน้ำก็ต้องปรึกษากลางน้ำเพื่อจะอยู่ด้วยกันในอนาคตครับ
ความสำเร็จในการลงทุนด้านยางพาราในพื้นที่นะคะ นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้เป็นที่ต้องการของลูกค้า หรือคู่ค้าทางธุรกิจที่ส่งออกไปยังประเทศต่างๆได้นั้น ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ยากนัก หากว่าผู้ประกอบการมีความมุ่งมั่น วางแผนด้านธุรกิจอย่างรอบด้าน ก้าวทันต่อเทคโนโลยี และพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้ว การอยู่ร่วมกันกับชุมชนที่พร้อมเอื้อประโยชน์ให้แก่กัน ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างเทคโนโลยีกับปราชญ์ชาวบ้านในด้านการเกษตร รวมทั้งการจัดสรรพื้นที่อย่างคุ้มค่า เพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิตร่วมกันนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่นักธุรกิจควรดำเนินการไปพร้อมๆกันค่ะ
หลังจากที่ พ่อค้ายางมาส่งใช่ไหมครับก็จะเข้าตาชั่งก่อน นะครับมาเข้าตาชั่งเพื่อ ดูซิว่าน้ำหนักได้กี่กิโลแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะเข้าไปในกระบวนการของการตีเปอร์เซ็นต์ยาง ตีเปอร์เซ็นต์ยางก็คือการที่จะให้ให้ดูว่า ยางเนี่ยเขามีค่ายางอยู่เท่าไหร่ที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์น้ำเพราะเราเพราะเราซื้อแค่ยางนะเราไม่ซื้อน้ำหรือซื้อก้อนหินหรืออย่างอื่นนะครับสิ่งเจือปนต่างๆเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บไว้ประมาณสัก สิบห้าวันสามสิบวันสี่สิบห้าวันแล้วแต่คุณภาพของสินค้าที่เราจะผลิตนะครับแล้วหลังจากนั้นเองเราก็จะเข้าไปกระบวนการคล้ายๆว่าเป็นกระบวนการตัดสับละเอียดแล้วก็ชะชะล้างสิ่งเจือปนต่างๆออกจากยางนะครับเพื่อเตรียมในการที่เราจะเข้าไป อบ นะครับคืออบเหมือนเค้กครับ
ค่ะ
เข้าไปอบอบประมาณห้าชั่วโมงโดยประมาณนะครับแล้วเราก็จะตัดอีกรอบนึง นะครับแล้วก็อัดยางเข้าด้วยกันเพื่อเป็นแท่ง
อืม
อ่าพอเป็นแท่งเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็แพ็คแล้วก็ส่งออกครับ ก่อนที่ส่งออกแน่นอนเราต้องมี คิว ซี ก่อน
กระบวนการการขั้นตอนรายการผลิตทั้งหมดเนี่ยกระบวนการขั้นตอนไหนสำคัญที่สุด
จริงๆสำคัญเกือบหมดนะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดคือปัจจัยคือวัตถุดิบสำคัญที่สุดนะครับการซื้อวัตถุดิบสำคัญแล้วการเก็บวัตถุดิบให้มีคุณภาพที่สุด
ตั้งแต่ อืม
เพื่อง่ายต่อการผลิต ในแต่ละฤดูกาลสำคัญที่สุด นะครับเพราะไม่ไม่เช่นนั้นเองเนี่ยถ้าเราซื้อวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ นำมาผลิตเนี่ยผลผลิตก็จะไม่ได้ตามเป้าถึงแม้เราจะเก่งแค่ไหนเราก็สู้ธรรมชาติไม่ได้ เพราะมันเป็นยางธรรมชาติ ครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ
การที่เราจะ
เมืองไทย
ลงทุนในเรื่องของหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์เองเนี่ยเรามีแผนที่จะลงทุนในอีกสองปีครับในสองปีนั้นเองเนี่ยก็จะจะมีทั้งเรื่องแพคเกจิ้งทั้งหมดจะเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมกลิ่นระบบควบควบคุม น้ำนะครับทุกๆอย่างเนี่ยจะเอาเข้าระบบแล้วมา synchronize กันทั้งหมดนะพอ synchronize กันทั้งหมดเสร็จปุ๊บเราจะประมวลผลและวิเคราะห์ด้วยข้อมูลทั้งหมดที่เรามี เพื่อใช้ในการทำกลยุทธ์ของบริษัทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราเองเนี่ยก็จะต้องปรับตัวในเรื่องการ upskill reskill ของพนักงานของเรานะครับก็มีการส่งไปอบรมนะครับออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นทำไปทำ practical เป็นแบบรวบรัดในบางในบางที่นะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงตรงนั้นขึ้นไปนะครับก็จริงๆแล้วบริษัทเราเองเนี่ยเชื่อถือเสมอมาว่า ผู้ที่อยู่รอดในความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ และอย่างหนึ่ง ถ้าเราจะต้องอยู่รอดได้เนี่ย ถ้าเรายังหวังกำไรเยอะๆมันก็จะไม่ค่อยจะ
ยั่งยืน
ยั่งยืนเท่าไหร่นะครับเราเองเนี่ยก็ จะลดมาร์จิ้นเราลงมานิดนึงกำไรลงมาเลยนิดนึงแต่อยู่ยาวๆเพื่อความยั่งยืนแล้วก็แบ่งกำไรเหล่านั้นให้กับชุมชน นะครับเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างอย่างอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน ทางบริษัทเองนะครับก็ได้มีมาตรการทางด้านสิ่งแวดล้อมหลายๆมาตรการด้วยกันนะครับเรามีการลงทุนด้วยนะครับในในในบางส่วนก็ ตอนแรกจะแบ่งก่อนนะครับเป็นกองยางที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับก็ในการที่เรา ลดกลิ่นของมันเนี่ยก็ใช้ อี เอ็ม ในการลดกลิ่นก็คือเป็นสารอย่างหนึ่งที่เอาไว้ฉีดสเปรย์พ่นนะครับเพื่อให้คุมกลิ่นเอาไว้นะครับแล้วก็บางครั้งเองเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ
พ่นบางตัวอื่นๆด้วยนะครับเพื่อที่จะรักษากลิ่นเอาไว้ไม่ให้กลิ่นมันพัดไปนะครับอย่างที่สองเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ กลิ่นที่ออกจากปล่องนะครับกลิ่นที่ออกจากปล่องเองเนี่ยตอนนี้เรามีโครงการที่เราทำเกี่ยวกับ biofilter นะครับคือการกรองพวกกลิ่นต่างๆนะครับผ่านชั้นกลางชั้นหนึ่งแล้วก็ออกไปนะครับก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างได้ผลดีก็ลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะบริษัทอื่นจริงๆแล้วลงทุนก็จะอาจจะลงทุนลำบากนิดนึงเพราะว่าใช้งบประมาณค่อนข้างสูงต่อโรงงานนะครับ ก็ตรงนี้สามารถเห็นผลได้นะครับว่าดีขึ้น นะครับก็อันนี้คือสอง สองอย่างที่เราทำเพื่อสิ่งแวดล้อมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็อยากจะให้ เข้าใจทางเรานิดนึงว่าการทำยางพารากลิ่นมันออกมาตั้งแต่จากสวนนะครับเข้ามาถึงโรงงานแล้วการผลิตต่างๆเราสามารถลดกลิ่นได้แต่เราไม่สามารถดับกลิ่นได้ และเราก็ไม่สามารถชนะ ธรรมชาติได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถคุมคุมคุมกลิ่นให้อยู่ในพื้นที่ แล้วลมมันแรงมันก็อาจจะพัดไปโชยไปที่อื่นได้
เมื่อก่อนปลูกมันสำปะหลังแล้วก็อ้อย แต่ว่ามันก็ราคามันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะ พอมาปีสี่หนึ่งรัฐบาลสนับสนุนให้ปลูกยางพารา ก็ลองมาปลูกดูสักห้าไร่ พอปลูกห้าไร่ ไม่รู้จะไปขายไหนมานี่ ก็พอดี มีโรงงานมาตั้ง ก็มีพ่อค้ามารับซื้อตามหมู่บ้าน ก็ลองไปขายดูตามหมู่บ้านมั่งทีแรก เห็นเห็นมันได้ดีก็เลยไปขายโรงงานพอโรงงานมาตั้ง เราก็ไปขายโรงงาน เราเราพอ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 โรงงานมารับซื้อเราไปขายโรงงาน รายได้มันก็ดีขึ้น เราก็เลยปลูกเพิ่มอีกห้าไร่ ปลูกอีกห้าไร่เป็นสิบห้าไร่ ตอนนี้ก็ขายอยู่ประมาณรอบละตันกว่า ตอนนี้ราคามันก็อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทก็ยังโอเคอยู่ตกเดือนละ สามสี่หมื่น ก็ก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ เศรษฐกิจ ทำนี้ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นไม่ได้ลำบากอะไร เพราะว่าเดือนละสามสี่หมื่นได้อยู่ สำหรับปลูกยางพาราเพราะว่ามีโรงงานมารองรับซื้อเราก็ใกล้ๆนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคราคาค่าส่งก็ไม่เท่าไหร่นะก็อยู่บ้านไม่ต้องลำบากเลี้ยงวัวไปมั่ง แล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนี่ครับปกติ ครับไปด้วยไม่ต้องลำบากไม่ต้องไปรับจ้างใครด้วย
ผลิตภัณฑ์ของโรงงานที่เราผลิตออกมาเป็นสินค้าก็จะมี Standard Thai Rubber ก็คือมาตรฐานยางแท่งของประเทศไทยนะครับจะมีหลายเกรดด้วยกันที่เราผลิต เอส ที อาร์ ห้า เอส ที อาร์ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ซี ยี่สิบ เอ็ม ผลิตได้หมดเลยนะครับของเรา แล้วก็จะมีอีก product ที่เราส่งไปจีนถ้าส่วนใหญ่คือ product ของ Mixture
ค่ะ
Product Mixture เนี่ยก็คือเป็น product ที่ ปลอดทางจีนเนี่ยจะจะได้สิทธิพิเศษในการนำเข้าเรื่องของปลอดภาษีนะครับก็จะเป็นยางที่จะมา mix กันระหว่างยางธรรมชาติ กับยางสังเคราะห์นิดๆหน่อยๆนะครับมันปริมาณต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าหรือ สามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ก็ตรงนี้ก็มี product นี้เหมือนกันและมี product อื่นที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับ เป็น product ชื่อ ไอ เอ็น อาร์ ก็จะเป็น product ที่ ตอบโจทย์ สิ่งที่ไม่ใช่ยางล้อรถในบางในบาง part หรือว่าเป็นการตอบโจทย์ในการผลิตยางล้อรถในบาง part ด้วยนะครับ จะเป็น product ที่เราจดสิทธิบัตรเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปทดแทน ยางชนิดอื่นๆได้นะครับ ประเทศไทยมียางแท่งยางแผ่นยาง น้ำยางนะครับ เราเองเนี่ยก็ไอตัวนี้ product นี้สามารถทดแทนบางอย่างได้นะครับ อย่างที่สองเองเนี่ยเราก็อาจจะไปทดแทนในแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ part รถยนต์ นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการ การกระแทก นะครับ product ที่เป็น customize อีกแบบหนึ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ popular มากเลยจะเป็น product ที่เขาเรียกว่า High Mooney ก็คือความยืดหยุ่นสูงนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถผลิตได้แต่ผลิตได้ในบางฤดูกาลครับ และอื่นๆเองสมมติเป็นอื่นๆเอง ถ้าลูกค้าต้องการเราก็สามารถ custom made ให้ได้หมด made to order ได้หมดเลยครับไม่เราจะมีนอกจาก standard product product ที่เราคิดค้น ก็เราถามว่าสามารถทำตามความต้องการของลูกค้าได้
อะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าของดีที่มีอยู่ในจังหวัดมุกดาหารนั้นมีมากมายทีเดียวค่ะ ทั้งผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการสรรสร้างของคนในชุมชน มีธรรมชาติที่สวยงาม มีวิวทิวทัศน์ที่สามารถผ่อนคลายอารมณ์ สร้างคุณค่าด้านจิตใจ และยังส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ การมองเห็นถึงปัจจัยมองเห็นโอกาสทางด้านธุรกิจอย่างภูมิศาสตร์ที่ตั้ง ที่เอื้อต่อการค้าการลงทุน และการขนส่ง ที่สามารถผลักดันการเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดมุกดาหารนั้น ถือว่าเป็นฟันเฟืองตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยล่ะค่ะ ที่สามารถทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศดำเนินต่อไปได้นำมาซึ่งความเจริญเติบโตในธุรกิจภาคอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชน คนในพื้นที่ ในเรื่องของการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และพร้อมที่จะเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ เรื่องราวดีๆ มีสาระต้องบอกต่อ ดีดีดีอีหลีจ้าสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วนะคะ นิวพร้อมด้วยทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร้องตะโกนกัน
สร้างโอกาสสร้างชาติ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
เมืองไทย ดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี